จริงหรือไม่นะคะที่คนท้องไม่ควรมีเซ็กในช่วงตั้งครรภ์ คุณแม่นะคะอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะคะ บางคนนะคะอาจจะบอกว่าโอ้ยห้ามเลยนะถ้าช่วงตั้งครรภ์เนี่ยห้ามมีเซ็กในช่วงตั้งครรภ์เพราะอาจจะเสี่ยงนะคะทำให้เกิดอันตรายต่อลูกได้ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าไม่เป็นความจริงค่ะ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะสามารถนะคะมีเซ็กได้ตามปกติ ไม่ได้ทำให้ผิดปกติในเวลาตั้งครรภ์เลยนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญคือนะแต่จะก็จะต้องนะคะทำด้วยความนิ่มนวลนะคะ ไม่รุนแรงและหลีกเลี่ยงนะคะท่าที่จะกดทับบริเวณมดลูกค่ะ แต่นะคะก็มีบางช่วงนะที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ การมีเซ็กไว้ก่อน เช่น ช่วงท้องอ่อนๆ ก็คือช่วงที่นะคะยังตั้งครรภ์ได้ไม่นานนะคะ ช่วงนี้นะคะตัวอ่อนนะคะอาจจะเกาะมดลูกยังไม่ดีนะ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องละเว้นไว้ก่อนค่ะ นอกจากนะคะตัวอ่อนใจเกาะยังไม่ดีแล้วนะคะ คุณแม่อาจจะมีภาวะอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายเนาะนะคะ เป็นช่วงที่คุณแม่นะคะยังร่างกายไม่แข็งแรง แต่ยังไงก็ตามนะคะสำหรับคุณแม่บางคนนะ ที่มีข้อจำกัดมากกว่าคนอื่นนะคะ เช่นนะคะมีประวัติแท้งบุตรบ่อย หรือคลอดก่อนกำหนด ควรที่จะเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ในช่วง สาม เดือนแรกไปเลยนะคะ เพราะว่านะคะคุณแม่กลุ่มนี้นะคะจะมีภาวะเสี่ยงนะคะ ที่จะเป็นอันตรายมากกว่าคนอื่นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับในเรื่องนี้นะคะ สุขภาพของคุณแม่แต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ เราควรจะปรึกษาคุณหมอมากกว่านะคะ ในเรื่องนี้นะคะ ถ้าเกิดนะคะว่าเราไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรนะคะ ก็อาจจะมีได้ตามปกตินะ แต่ถ้าคุณแม่ที่อาจจะมีภาวะโรคคอต่ำนะคะ คลอดก่อนกำหนดบ่อยๆ แบบนี้นะคะ อันนี้นะจะต้องให้นะคะ ได้รับคำแนะนำจากคุณหมออย่างใกล้ชิดก่อนนะคะ